สวัสดีคร
สัวัสดีครับวันนี้ครับพบกับพี่อาชินะครับ
บ
แล้วก็น้อง
นะ
น้องโคโค่
โอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
เป่าลูกโป่ง
อ๋อเราจะเป่าลูกโป่งนะครับแต่น้องโคโค่เขา
จัด
เขาอะไรนะเขาแกะไปแล้ว เออเขาแกะไปแล้วเออ
จัด
เอา
เขารีบเขารีบ เขาอยากเขาอยากจะจัดการเรียบร้อยแล้วนะ
จัดการไปเรียบร้อยแล้ว
อ่าอ่าอย่าพูด
โอ้ยหนูซี่มีสีอะไร
ลูกโป่งมีสีอะไรบ้างครับ
สีน้ำเงินสีฟ้าสีน้ำเงินสีฟ้า
มีสองสีเองเหรอ
อ่า แล้วน้องให้พี่จี้สีอะไร
มือน้องเป่าแล้วน้องเป่าสีอะไรน้องเป่าสีอะไรอ่ะ
ไหนน้องแม่น้องแม่พี่ โอ้ยสีทองหรือเปล่าเนี่ย
สีทองแต่รู้สึกจะเข้มๆหน่อยนะสีทองแบบนี้
ทองน้ำตาล
เฮ้ย
อย่า
ชี้เป่าน้องหน่อย
ได้เลย
<laughs> ทองน้ำตาลหรือเปล่า
อ๋อลืมอ๋อ
ยังไงอ่ะ
หัวเราะหัวเราะแต่ก็มาใกล้ๆนี่นะครับวันนี้นะครับอ่าเรานั้น จะเป่าลูกโป่งยังไงอะเป่าเป่าปุ๊บเราจะปล่อยให้มันบินไปนะครับ
ใช่
ใช่เดี๋ยวเราจะเป่ากันเลยนะครับอาจจะ เสียแรงนิดหน่อย
อ่าสาธิตก่อน
เอาอีก เอาแล้ว
ไม่เข้าเลยพวกนี้โอเคแล้วปล่อย
เอาแป๊บนึงไหนไหนอ๋อถ่ายไม่ทันเลย
เอา
<laughs> ลมหมด
ไม่นะ
ลมหมดเร็วมากคนถ่ายถ่ายไม่ทันเลยอึ้งไปเลยอ่ะ มันปิวทีละลูกดีไหม <laughs> ดูดิพี่จี้ก็เป่าสองลูกอีกลูกหนึ่งโตอีกลูกไม่โตเลยพี่จี้ พี่จี้ลำเอียงหรือเปล่ารักไม่เท่ากัน
อ่ะ
อ้าว
วัน โอ้ที่ปล่อยมันจะรวด
เอา โอ
โอ้
อ่ะเอ้ย
้
เอาสีอื่นมั่งเดี๋ยวผู้ชมเบื่อสีนี้น้องใส่ชุดอะไรโอ้ลืมบอกเลยวันนี้น้องใส่ชุดอะไรอ่ะ
อายุอายุยุบอล
ลูกบอลอะไรนักบอล
อ่า
นักบอล
เออ ไหนยืนให้เพื่อนๆดูหน่อยดิ ยืน
โอ้
ยืนไปหันมาจากกล้องอย่าหันก้น
โหโชว์ โชว์โอ้โหชุดมันใหญ่กว่าคนเยอะเลยนะจ๊ะ โอ้โห โอ้โห
โอเค นี่เอาสีอะไรดีอ่ะนี่เอาสีนี้เลยเหมือนเสื้อน้องแต่เข้มกว่าสีเขียวเข้ม
เออโอเค
อันนี้เสื้อน้องสีเขียวอ่อนทำไมครับโอ้น้องเป่าสีชมพูเป่าจังเป่าสีชมพูเหรอ
อ้า
ไม่มีแรงเป่าผิดแล้วมั้ง
น้องเป่าไม่ขึ้นเลย
น่าใส่น้ำนะ พวกนี้เก็บไว้ใส่น้ำโอ้ยมีเสียงด้วยอ่ะ
อ้อ
พี่บอล พี่บอลน้องมาเลย
เลยหันมายิ้มสิ
ยิ้ม
เหม็นสัตว์ใจ
อะไรกระเด็นใส่หน้าน้องน้ำลายพี่จี
ปาก
น้ำลายพี่จีหรือเปล่า
น้ำลายน้องมันติดอยู่ตรงนี้แล้วพี่เป่า
น้องตกใจความเหม็น
กันเหรอ
อ๋อน้องดูพี่ชี้เป่าลูกใหญ่แล้วลูกใหญ่แล้ว
ว้า
เนี่ย
อ่าครับน้องเล่นเลย
พอแล้วพอแล้ว
เอาเล่นต่อ ปล่อยโอ
โอ้
ห้มุนเป็นวงกลมเลย
ยไหนไปไหนอะ
เอาสีอะไรต่อดีอ่ะ
เอาสีชมพู
เออสีชมพูเข้มอ่ะสีชมพูอ่อนเอาชมพูไหนครับ
ชมพูนี้
โอเคครับ
เอา
เอาสีชมพูอ่อนนะครับไม่ใช่ชมพูนี้ <laughs> ชมพูนี้
เอาเป่าแล้วน้องเป่ามีแรงไหม
มาดูน้องเป่ากันนะครับ เป่านะครับ
เอาเป่าแข่งกันนี่พี่ชี้เป่าแข่งกันเอาหนึ่งให้น้องนำไปนิดนึงเอาหนึ่งสองสามไป
แต่กล้องเข้ามาใกล้ๆหน่อยซูมซูมดูหันทุกมุมกล้อง เอายอมแพ้เหรอ
เอา อยู่นี่นะครับยอมแพ้ไปเลยนะครับ
เออ ต้องเอาแล้วนะครับ
เออเออจานจาน
น้องครับหันมาหน่อยครับว้า
ที่บอกมัน
น้องทำอย่างนี้เลยทำยังไงนะเมื่อกี้
เอ้ย
เอองั้นเลย ตกใจหมดเลยน้องบอก
โอ้ยเกือบแล้ว
<laughs> ตกใจ
เจ๊น้ำมัน
กางเกงจะหลุดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
อ่าน้องนี่
เอาหนึ่งสองสาม
ปล่อยหนึ่งสองสาม อยู่ไหนอ่ะโอ้ไปตรงนู้นแล้ว
วี
เห็นไหมเนี่ยว่าตอนมันขึ้นไปข้างบน นี่เดี๋ยวเป่าสองลูกพร้อมกันเลย อุ้ยเสียงอะไร น้องครับ นี่เราจะเป่ากันสองลูกเลยนะครับ
โอ้เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน มาเป่าแข่งกัน
พี่จี้จะเป่าสองลูกเลยนะน้องๆดูจะไหวไหมเนี่ยมีแรงเหรออ๋อ
โอ้
เนี่ย
แม่ว่าแล้ว
มันต้องได้สิไหนน้องเป่า
น้องหันมาทางนี้สิลูก
หันไปด้านนู้นหน่อยอย่าหันหลังให้กล้อง
หันมาผ่าเพื่อนๆหน่อย
ที่เป่า
สีอะไรที่พี่ยังไม่ได้เป่ามั้ง สีเทา
สี เอาสีเทา เทาเนี่ยสีเทา
เหรอ
เอาสีเทา
โอเคไหนอะ
มันไหนเราไม่ดู
ไหนเอาสีอะไรกันนะเนี่ย
นี่เราจะเป่าสีเทาต่อแล้วก็เหลือสีเขียวอีกอันหนึ่งเอ้ยสีเขียว
เอออะไรอ่ะพี่จีละเมอแล้ว
สีม่วง
ง่วงนอนหรือเปล่า
ที่มองอันนี้แล้วก็พูดสี
พี่จีง่วงนอนแล้ว
ลืม
เนี่ยเราไม่น้องแม่อ้าย ที่วแอมที่วแอมอ่า ไม่ดู
How do you do น้องร้องเพลงอะไรอ่ะ
ไม่เอา
นี่นี่ อุ้ยน้องทำอะไรอ่ะน้องตูด
โอ้ อุ้ยน้องตอด
น้องตูด
ได้
กินแรงไหมชิวชีกินแรงไหม
โอ้เป็นลมเลย
ไม่เอา
พี่จีเป็นลมไปแล้ว
เป็นลมโอ้
เป็นลมไปแล้ว
อย่า
<laughs> เป็นลมโอ้ย เดี๋ยวน้องตดอีกนะเดี๋ยวน้องตดอีกนะ
ทุกคนดูนะอ่าน้องน้องน้องทำเอง เอาน้องโดน
อ่า <laughs> อะไรอะไร
โอ้
โอ้
ยะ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  ยะ
นี่ก็เป่าเป่าหลายๆอันนี้เดี๋ยวลองเป่าสามอันจะได้ไหม สองอันยังไม่รอดเลย
อ่ะมันขึ้นแค่อันเดียวเองอะชี้
โอ้ my god
<laughs>
เยอะไป
เอาไหนมามี finger แล้ว
อ่ะมามี finger อ่ะ อ่ะนี่อะไรมามี finger มามี finger แม่
เอาไหมพี่ชี้เป่าสิแม่แค่น้องทำไหนเป่าเมื่อกี้อะลูก
อ๋อเฮ้ย
เป่าสองหนึ่งสองสาม
แน่ ว้าว อ่าอ่าน้องน้องเล่นเลย ระวังมันหลุดน้องนู่นนั่นตัวอะไรอ่ะ
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้ โอ้ อืออ่า โอเคแล้วทีนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วก็โอ้ก็
จีเจก้นโพ
อ๋อ
จับที่ก้นตัวเองดูสิ
อ่า
อะไรแวบแวบ
เดี๋ยวใส่สติ๊กเกอร์บังดีกว่า ต้องใส่สติ๊กเกอร์บังแล้วมั้ง
อะไรแวบแวบ เมื่อกี้ลุก
โอเคนะครับเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับเดี๋ยว
ตอนนี้ ตอนนี้อายมากครับบ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ๋อ อ๋ออ๋อ
โอเคไม่ต้องไปถ่ายไม่ต้องไปถ่ายแล้วนะ
ไม่ต้องบ๊ายบายถ่ายต่อถ่ายต่อ
ถ่ายต่อถ่ายต่อ
ถ่ายต่อถ่ายต่อไปเร็ว เออ
อะไรไม่นี่แต่แต่
ไว้
บายบายชิ
เออ